สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าๆ ก็เข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ลงมาเบิ่งสวนล่างครับ สวนต้นน้อยเนาะ หากะปลูกได้บ่กี่เดือนเองครับ อันนี้ปลูกก่อนหน้าฝนนี่แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ หากยอดพี่น้อง โอ้ย ขึ้นยากคักครับพี่น้อง กันบ่เนาะของอันพี่น้องผมแต่ละคนแฟนเพจ ของผมมันก็ขึ้นยากนะครับพี่น้อง ผมก็คิดว่าเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะครับ ใส่แกลบก็ใส่ปรุงดิน แต่ว่าบ่ได้ปรุงดินครับ แต่ว่าผมมาปลูกหลังจากที่ปลูกแล้ว ผมเอาแกลบเอาดินเพาะเอาหยังมาใส่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ หากะแตกยอดครับพี่น้อง ปะโธ่ โพดซะ เดี๋ยวมื้อนี้สิหาอันอาหารเสริมให้เพิ่นอยู่ครับ มื้อนี้สิไปตลาด เข้าไปตลาดไปหาซื้ออาหารเสริมก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ผมสิได้หยังมาพ่นมื้อนี้ พอแตกยอดแล้วครับปุ๊บนี่เห็นบ่ ทีนี้ก็ใส่อาหารเสริมพี่น้อง ใส่อาหารเสริมเร่งปุ๊บนี่ จวดเลยครับบาดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ บ่เชื่อผม เป็นเกือบทุกต้นเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังแตกยอดทุกต้นเลย เดี๋ยวผมสิไปถ่ายตัวอื่นให้นำ เดี๋ยวสิว่าผมไปถ่ายแต่ต้นมันแตกยอด แต่เบิ่งเด้อพี่น้อง สิพาไปใกล้ๆ กัน แต่ว่าต้นนี้เดินสายน้ำครับ แต่ว่าเดินทันได้แล้ว หมดท่อ แต่สิไปหาท่อมาใส่ใหม่อยู่ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็คือกันครับพี่น้อง เพราะปลูกพร้อมกัน เห็นบ่ครับ แตกยอดแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้อาหารเสริม ให้อาหารเสริม แต่ว่ามื้อวานนี่มีพี่น้องเฮาถามผมเนาะ อันลูกสาวหล่า เว้าเรื่องอันไฮโปดโบรอนให้ฟังเลยนะ พะนะ ก็บ่ยากแล้วครับพี่น้อง ฟังเด้อ ผมสิเว้าเรื่องไฮโปดโบรอนให้ฟัง เดี๋ยวสิย่างไปนำ เว้าไปนำ สิไปเบิ่งต้นนั้นนำ ไอ้ไฮโปดโบรอนนี่ก็ ปกตินี่ใส่ตอนจ่อดอกครับพี่น้องเนาะ บอกง่ายๆ คือใส่ตอนจ่อดอกแหละ คุณสมบัติไฮโปดก็เป็นคนละ ไฮโปดตัวหนึ่งนะครับ โบรอนตัวหนึ่ง แต่ว่าเขาเจ้าสิใส่ร่วมกันนะครับพี่น้อง ไฮโปดกับโบรอน เอาใส่ตอนมันจ่อดอก หรือมันกำลังสิแตกดอก เพื่อกะตอนเป็นหน่วย เขาเจ้าก็พ่นใส่หน่วยมันบ่ให้เนื้อมันแตก ให้เปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาล ให้มันหวาน มันหอม มันกรอบ ให้สีสันมันดีขึ้นนะครับ อันไฮโปดกับโบรอนนี่ ผม <laughs> หากะปลูกทุเรียนเนาะพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ไฮโปดโบรอนเนาะ ก็ถามข้ามช็อตเลยเนาะ โอเค ผมก็บอกได้ครับพี่น้อง พอรู้เรื่องไฮโปดโบรอนอยู่ แต่ก็พอเขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นหยังก็เฮิงอีพ่ออีแม่ เพื่อนๆ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็เอิ้นแบบพ่อกำกาเนาะพี่น้อง ก็ฟังกับพ่อกำกานี่แหละ ไฮโปดโบรอนก็คือไว้พ่น ตอนที่เพิ่นจ่อดอก และตอนเพิ่นเป็นหน่วยแล้วครับ เพื่อให้หยังพี่น้อง เพื่อให้ดอกบ่ให้หลุดบ่ให้ร่วง เวลาเป็นหน่วยแล้วก็พ่นใส่หน่วยก็ให้มันเนื้อมันแน่นบ่แตก สังเกตได้ผลไม้ที่มันเนื้อแตกเป็นหน่วยแล้วมันแตกนั่นครับ มันขาดไฮโปรโบรอนครับ จริงๆมันก็มีในดินอยู่พี่น้อง แต่มันก็บ่หลาย เฮาก็เสริมเอา ให้จำไว้ครับ ไฮโปรโบรอนนี่พ่นตรงไหน มันจะได้กินตรงนั้น มันจะอยู่ตรงนั้นครับ ไฮโปรโบรอนนี่ครับ ถามข้ามช็อต ผมก็ตอบข้ามช็อตครับ ขอโทษ ถ้าตอบผิดตอบหยังก็ขอโทษหลายๆนะครับ <laughs> แต่ว่าผมกำลังปลูกเนาะ ผมก็อดหัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆเฮานี่ล่ะถาม ก็โอเคตอบให้ครับพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ก็มื้อนี้สิไปหาจัดอัน ตัวดึงยอดมาให้เพิ่นแล้วครับนี่ กำลังได้ที่เลยครับพี่น้อง แต่ว่าอันตัวหนอนตัวแมงกัดแล้วยอดครับนะ มื้อแลงก็สิจัดการเพิ่น แต่ว่าฝนตกนี่แหละพี่น้อง มืดๆเห็นบ่ มื้อนี้ถ้าฝนตกก็พ่นปุ๋ยพ่นยาก็สิบ่มีผลเท่าใดดอก มันก็สิละลายไปนำน้ำฝนแหน่ก็อย่ามันเนาะครับ ธรรมชาติครับพี่น้อง อันนี้คล้ายๆกับเป็นโรคไอ้ อันหยัง โรคใบไหม้นะครับพี่น้อง ทุเรียนมีอีกบ่กี่โรคเองพี่น้องเอ้ย พากันปลูก พากันปรึกษากันเนาะครับพี่น้อง ทุเรียนมีหกเจ็ดโรคอะ ทุเรียนพวก ก็บ่หลายครับ แต่ว่าต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าโรคเชื้อราหรือไวรัส มันก้ำกึ่งนะ มันแค่เส้นบางๆแล้วครับพี่น้องเนาะ เชื้อรากับไวรัสนี่มันสิมากับเพลี้ยไฟ หลังเป็นเพลี้ยไฟต้องดูแลเรื่องไวรัสเด้อพี่น้องครับ คันผู้ใดเป็นเพลี้ยไฟนี่ รักษาเพลี้ยไฟแล้วปุ๊บนี่ ต้องให้ยากันไวรัสเลยพี่น้องเด้อ คันซั้นเพิ่นสิหยิก เพิ่นสิงอ เพิ่นสิบ่ขึ้นบ่งามหั่นล่ะ เป็นการทงการทูบไปตามทุเรียนเนาะ เนี่ยมันแซ่บ มันหอม มันหวาน ผู้ใดก็อยากกิน บ่ว่าคนหรือสัตว์ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้หาวิธีการตัดหญ้าอยู่นี่ หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องซื่อๆดอกครับ ก็เลยอัดคลิปจักหน่อย บ่มีสาระหยัง มื้อนี้ว่าสิไป ตั้งแต่สิไปมื้อก่อนไปก็บ่พ้อเพิ่นครับ สวนที่ว่าทางไปท่าอุเทนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปใหม่ครับ มื้อนี้สิเข้าไปถ่ายมาปันพี่น้องเบิ่งครับ มาไปถามเล่าการปลูกทุเรียน แมงก็อยากจ่อแล้วครับพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ นี่ก็ปรุงดินแล้วครับ อันนี้ก็โอเคอยู่ กำลังแตก กำลังพอดีแล้วนี่ เอาครับ คลิปนี้สั้นๆครับพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันครับ มื้อนี้บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเท่าใดครับ คิดฮอดสู่คู่สู่คนเด้อครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อ สวัสดีครับ